ไหนออกเป่ายิงชูไม่ค่อย <นะ S 2> มีาหรฟังนะได้ไรครับที่ดินสองร้อยตาร ครับรอบที่หรอบที่หนึ่ไปเดียวไม่ไม oh! ่ชนะสองในสามสองนสามสองในสามได้ได้ได้ใครับใชนะ2ดได้เลยพี่ตงซื้อใจรเต้นไ้แล้วใครทีมใครทีมอินฟ้าใครทีมพี่ตงร้วใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้อแล้วหนขอไปลนหอ ถ้าเอ่ยครั้นี้อิงฟ้าชนะได้ไปเลยนะครับโอ้โหเร็ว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 โอ้ยตื่นเต้นอะนงสอ แสนกว่านี่โอ้ยฟ้ามือสั่นมากเลยค่ะคุณผู้ชมวยโอ้ย่งแดจริง่ายรูปมครสันคนสักยิ่งกว่าลูว์เสั่นนิๆเลยคตรงถ่ายถ่ายรูปไปกำบัดไป ังมากใช e ่ครับอย่าลืมสนับสนุนพี<_<_<_<_<_<_<_<_่เดอะบิวเจมแอนด์ไดมนะครเพราะเดี๋ยวครั้งหน้ามารายเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์แจกแบบนี้อีกยังไงทุกคนนะครับไปติดตามกันได้รอบหน้ารอบหน้าที่น้มารายเลยรอบใช่ไหมคได้อีก5รอบพี่ฟ้าได้ทุกรอบทำไงเนี่ยมันจะยงไงบ้างครับพี่ฟ้ามันเอ็มความสุขสะล่นออกมาก ทุกคน